เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจว่าวันนี้ นายกบินมาเลจะลงนามสันติภาพไทย กัมพูชาซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก่อนที่นายกจะเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน ซึ่งเป็นการประชุมสำคัญที่จะมีการลงนามเอกสารสันติภาพระหว่างไทย และกัมพูชาที่จะนำไปสู่ความสงบสุข และความร่วมมือระหว่างสองประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือการลงนามนี้จะถูกย้ายเวลาไปเป็นช่วงเช้าของวันที่ 26 ตุลาคม โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาความสำคัญ เพราะว่าการลงนามสันติภาพเช่นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการย้ายเวลามาเป็นช่วงเช้าอาจจะมีผลกระทบต่อการจัดการเวลาในการเดินทางของนายกและคณะ นอกจากนี้การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปกที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกที่หนึ่ง ซึ่งนายกก็ได้มอบหมาย ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมแทนด้วยเหตุผลว่าจะพยายามบริหารเวลาให้ดีที่สุด เพื่อให้สามารถรวมกับการประชุมสำคัญอื่น ๆ ที่มีความสำคัญเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจคือการต่างประเทศของนายกก็มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องที่ต้องร่วมกันเชื่อฟัง และหารือกัน เช่นภาษีการค้าและข้อตกลงที่จะใช้เวทีทั้งอาเซียนและเอเปกซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณาความสำคัญและความเหมาะสมในการจัดการเวลาให้ดีที่สุด กลุ่มอาเซียนและกลุ่มเอเปกยังเชิญผู้นำที่อยู่นอกกลุ่มมาด้วย และประเทศไทยก็ได้รับการร้องขอในระดับผู้นำแบบทวิภาคีหลายรายทั้งหมดนี้ เป็นการพัฒนาความร่วมมือในหลายด้านทั้งเศรษฐกิจความมั่นคง และการค้า ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องมีการจัดการเวลาให้ดีที่สุด เพื่อให้สามารถร่วมกันเชื่อฟังและหารือได้อย่างเต็มที่ นายกบินมาเลจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเวลา 21:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของมาเลเซียให้การต้อนรับ ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมให้กับการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน และกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 26 ตุลาคม ในวันที่ 26 ตุลาคมนี้การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 จะเปิดตัวขึ้น และนายกจะเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมรวมทั้งการมอบรางวัลอาเซียน และพิธีลงนามเอกสารรับติมอร์เลสเตเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนอย่างเป็นทางการ ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียน นอกจากนี้นายกยังมีกำหนดพบหารือกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานายโดนัลด์ เจ. ทรัมป์เพื่อกระชับความร่วมมือในประเด็นเศรษฐกิจ และการพัฒนาที่ยั่งยืน ในภูมิภาค ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องมีการพิจารณาความสำคัญในการพัฒนาภูมิภาคอาเซียน และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ คือการลงนาม Joint Declaration by the Prime Minister of the Kingdom of Cambodia and the Prime Minister of the Kingdom of Thailand ซึ่งจะมีการเป็นสักขีพยานโดยนายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซีย และนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งสะท้อนถึงความจริงใจของไทยต่อการผลักดันกระบวนการสันติภาพชายแดนระหว่างไทย และกัมพูชา เพื่อนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยของสองประเทศ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมและกิจกรรมต่างๆ ที่มาเลเซียนายกและคณะจะออกเดินทางกลับประเทศไทยในวันเดียวกัน ซึ่งเป็นการจัดการเวลาให้ดีและมีประสิทธิภาพในการเดินทางต่างประเทศ เหตุผลที่นายกจัดการเวลาให้ดีและมีประสิทธิภาพในการเดินทางต่างประเทศนี้คืออะไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการจัดการเวลาของนายกในการเดินทางต่างประเทศ คุณคิดว่าการจัดการเวลานี้มีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของนายกและคณะอย่างไร ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับฟังด้วยนะครับ ค่ะ